เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆ แบบนี้ ขาวๆ มวยๆ แบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก 10 ปี เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆ แบบนี้ ขาวๆ มวยๆ แบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก 10 ปี รักวันละนิดวันละหน่อย เอ๊ะ คิดทบทวนให้บ่อย เอ๊ะ มานี่มาที่รัก เอ๊ะ ลองมาคบสักพัก เอ๊ะ อยากบอกเธอว่ารัก เอ๊ะ แต่หน้าผมมันยักษ์ เอ๊ะ ผมเลยหยุดชะงัก เอ๊ะ ลืมไป ผมมันแค่ที่พัก น่ารักแบบนี้ช่วยมาคบพี่ที อ้ายไม่นอกใจหนูหรอก อ้ายเอาแต่เล่น PUBG น้องสาวเป็นคนบ้านใดทำไมน่ารักจัง ถ้าเรามีลูกด้วยกันจะตั้งชื่ออิคคิวซัง อ้ายก็ไม่รู้อ้ายต้องทำยังไง ถามอีกทีนะไม่มีแฟนใช่ไหม น้องมองมาหัวใจอ้ายหวั่นไหว อ้ายเข้าใจว่าน้องไม่มีใคร คบกับอ้ายเดี๋ยวจะพาดูหนัง จริงๆ รักน้องคนเดียวละมั้ง พี่แต่งเพลงนี้มาพี่ไม่อยากดัง พี่แต่งมาเพราะพี่อยากให้หนูฟัง อ้ายมันคนบ่หล่อ น้องก็คงจะฮู้ ตัวอ้ายไม่เคยเจ้าชู้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ใครว่าพี่หน้าตาไม่ดี อะแล้วไง เพราะพี่คบกับหนูนี่ พี่คบด้วยใจ เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆ แบบนี้ ขาวๆ มวยๆ แบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก 10 ปี เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆ แบบนี้ ขาวๆ มวยๆ แบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก 10 ปี เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆ แบบนี้ ขาวๆ มวยๆ แบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก 10 ปี คนนี้ผมจองตอนนี้ได้แค่มอง แต่ว่าคงต้องลอง เจ้าเป็นคนที่อ้ายนั้นหมายปอง อยากจะเป็นคนที่คู่ครองได้ไหม โอ้โอ้ ก็เธอน่ารักแบบขาวสวยมวย มองมาที่ตัวผมเป็นตัวดำมันตะลึง ผมแม่งหมดสิทธิ์ที่จะไปรักคนสวยกับน้องเขาน่ารักก็บอกเลยว่าอามวย อยากให้คุณได้คิดอีกสักนิด อีกสักที อีกสักวิ แล้วก็ลองมารักผมสิ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไง แววตาของคุณมันเหมือนกับสายใย ก็เธอมันน่ารักมันตาฮัก อีกสักพักผมจะลองเข้าไปทัก แต่หน้าผมมันเหมือนยักษ์ ผมก็แค่อยากให้เธอรู้ อยากจะบอกว่า I love you แต่กลัวว่าเธอจะตอบกลับมาว่า fuck you เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆแบบนี้ขาวๆมวยๆแบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก10 ปี เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆแบบนี้ขาวๆมวยๆแบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก10 ปี เธอบอกว่าเธอยังไม่มีแฟน มาคบกับผมไหมครับ ผมจะพาเดินควงแขน น่ารักสวยๆแบบนี้ขาวๆมวยๆแบบนี้ อ้ายสิบอกฮักเจ้าจั่งซี้ อีกสัก10 ปี